เมื่อช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามีงานใหญ่เกิดขึ้นที่เกาะช้างนะครับ ปกติจัดมาแล้ว 6 ครั้งนะฮะก็คือวิ่งเทรล ปีนี้เป็นครั้งที่ 7 แต่ว่าจู่ๆเมื่อประมาณช่วงเที่ยงวันศุกร์ฮะมีการแจ้งยกเลิกการจัดงานวิ่งเทรลกระทันหันก็ทำให้นักวิ่งหลายคนที่เดินทางไปแล้วเนี่ยก็บ่นกันค่อนข้างมาก สอบถามกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถ้าดูจากประกาศของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็คืออุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างนะครับที่มีการชี้แจงยกเลิกนะครับเรื่องของเส้นทางการวิ่งเนี่ยปรากฏว่าผมโทรไปสอบถามกับทางหัวหน้าอุทยานนะฮะหัวหน้าอุทยานบอกว่าที่มีการแจ้งยกเลิก อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับอุทยานนะครับเป็นเรื่องของผู้จัดงานซึ่งเป็นภาคเอกชน แต่ว่าที่ไม่ได้อนุญาตให้มีการวิ่งในพื้นที่เขตอุทยานเพราะว่าทางผู้จัดเนี่ยส่งเอกสารมาแล้วก็เอกสารบางอย่างไม่ครบมีการประสานให้ส่งเอกสารมาเพิ่มตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแต่ไม่ได้มีการส่งมาแล้วที่สำคัญจุดที่แจ้งว่าจะวิ่งผ่านเขตอุทยานเนี่ยมันอยู่ในเขตป่าเป็นป่าชุ่มน้ำชั้นที่1นะฮะคุณผู้ชมมันก็จะมีพืชพันธุ์หายากค่อนข้างเยอะแล้วที่สำคัญคือสัตว์ป่าเนี่ยมันอาศัยชุกชุมเพราะฉะนั้นคือถ้าอนุญาตให้วิ่งเนี่ยมันก็จะเกิดความเสียหายกับธรรมชาตินะครับอันนี้เป็นในมุมของอุทยานก็เลยไม่ได้มีการอนุญาตให้วิ่งผ่านทีนี้ทางมุมผู้ประกอบการเองก็มองว่าก็ทำหนังสือมาแล้วแต่ว่าไม่ได้รับอนุญาตประกอบกับทางชาวบ้านเองก็ไม่ค่อยพอใจสำหรับการจัดงานนะครับก็เลยมีการแจ้งยกเลิกไปนะครับแต่ว่าในห้วงวันศุกร์ที่ผ่านมาปรากฏว่าทัวร์ไปลงนายกอบต.เกาะช้างใต้ฮะคุณจักริดสลักเพชรเพราะมีการโพสต์ข้อมูลกันก็กลายเป็นว่าผมสอบถามไปที่คุณจักริดคุณจักริดบอกว่าคือกรณีของชาวบ้านเนี่ยในพื้นที่เกาะช้างใต้แล้วก็ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับไม่ได้เป็นต้นเหตุของการที่ทำให้มีการยกเลิกงานวิ่งเทรลเกาะช้างซึ่งมีนักวิ่งมาประมาณสัก 2,000 คนก็สร้างรายได้เยอะนะฮะทั้งโฮมสเตย์ทั้งผู้ประกอบการที่พักทั้งร้านค้าร้านอาหารบนเกาะช้างเนี่ยเรื่องการยกเลิกเนี่ยเป็นเรื่องของผู้จัดเองเพราะฉะนั้นอย่ามาโทษคนเกาะช้างคนเกาะช้างยินดีให้ความร่วมมือกับจังหวัดในการจัดกิจกรรมเดี๋ยวฟังเสียงทางผู้จัดนิดนึงฮะ
มันเกิดอะไรยังไงขึ้นครับ
ทางทีมงานคณะผู้จัดก็ได้ ปรึกษาหารือกันแล้วถึง เรียกว่าแรงกดดันที่เกิดจากการจัดกิจกรรมในปีนี้ ซึ่งประเด็นหลักๆของเราคือเรื่องของการเข้าพื้นที่อุทยาน ซึ่งทางเราได้มีการทำหนังสือไปตั้งแต่น่าจะช่วงประมาณ ถ้าไม่กลางปีก็ต้นปีที่แล้วอะค่ะ65แล้วก็ หนังทาง อุทยานได้มีการทำหนังสือแจ้งกลับมาเมื่อสักปลายปีว่า เหมือนให้เราทำหนังสือ เพิ่มเอกสารที่ขาดไปอะค่ะแล้วก็มันมีบางส่วนที่จะต้องเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการโทรกลับมาแจ้งอีกว่า ต่อให้ทำหนังสือเข้าไป ก็จะ ไม่ทันห้วงเวลาที่ทางอุทยานจะต้องส่งหนังสือเข้ากรมอะค่ะว่าเขามีกำหนดเวลาว่า60วันนี้เมื่อตอน รู้สึก20ธันวาคมเราก็ได้ปรึกษาทางนายกเทศมนตรีนะคะนายกแจ้ว่า เราจะนำเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการแพทย์ของเกาะช้างอะค่ะว่าเข้าไปแจ้งในที่ประชุมซึ่งมีนายอำเภอเป็นประธานในที่ประชุมวันนั้นนะคะ ว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เราจะไม่เข้าพื้นที่ของอุทยานก็ได้มีการเอาแมป ตัวใหม่ที่ตัดส่วนของพื้นที่เปราะบางของอุทยานออกแล้วก็ขึ้นโชว์ในที่ประชุมด้วยนะคะแล้วก็ หัวหน้าอุทยานวันนั้นก็อยู่ในที่ประชุมด้วย เราก็ไม่ได้รับ เรียกว่า ข้อคิดเห็นใดๆว่ามันยังมีส่วนไหนที่เป็นพื้นที่อุทยานแล้วก็ได้มีการเข้าไปเพื่อ
นี่เป็นมุมของทางผู้จัดที่มีการชี้แจงออกมานะครับแต่ว่าช่วงที่มีการโพสต์ข้อความกันไปมานะฮะระหว่าง ทาง กลุ่มบุคคลอีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในกลุ่มของกลุ่มผู้จัดเนี่ยนะฮะกับทางหัวหน้าอุทยานนะครับก็มีการโพสต์ชี้แจงกันแต่ว่า หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างฮะบอกผมแล้วนะครับ มีการไปแจ้งความนะครับเพื่อ ดำเนินคดี หมิ่นประมาทนะครับหลังจากที่มีการกล่าวหาว่าทางหัวหน้าอุทยานนั้นเรียกรับเงินสำหรับการจัดกิจกรรมนะฮะซึ่งทางหัวหน้าอุทยานเองบอกว่าไม่เป็นความจริงนะครับเดี๋ยวต้องตามรอดูนะครับเพราะว่าจัดมา6ครั้งมาครั้งที่7แต่ครั้งนี้มาเกิดปัญหาแล้วที่สำคัญคือนักท่องเที่ยวไปถึงแล้ว วันนี้ฮะประมาณสักบ่าย 2ครับจะมีการหารือกันว่าเหตุมันเกิดขึ้นแล้วเกาะช้างเสียหายพอสมควรสำหรับเรื่องการท่องเที่ยว จังหวัด ภาคเอกชนจะหารือแก้ปัญหากันยังไงเดี๋ยวคุยกับคุณสัคศิษฏ์ มุ่งการนิดนึงครับประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตราด หัวเรี่ยวหัวแรงสำหรับการแก้ปัญหาในครั้งนี้ครับเพราะไม่เช่นนั้นภาพความเสียหายด้านการท่องเที่ยวเกิดขึ้นที่ตราด ก็จะทำให้นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักวิ่งเนี่ยนะฮะที่ชอบวิ่งมาที่ตราดเนี่ยก็ตั้งคำถามเยอะอยู่เหมือนกันคุยกับคุณสัคศิษฏ์นิดนึงครับสวัสดีครับคุณสัคศิษฏ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับเป็นไงฮะดูเหมือนว่าวุ่นเลยฮะ
ค่อนข้างวุ่นครับตั้งแต่วันที่มีปัญหากันมาจนถึงวันนี้ก็ยังวุ่นกันไม่จบครับก็วันนี้เรามีการนัดประชุมกันนะครับที่สำนักงานททท.นะครับสำนักงานที่ตราดครับเวลา 15:30 ครับผมครับโดยเชิญหน่วยงานทุกหน่วยงานที่มีผลกระทบนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและเอกชนนะครับไม่ว่ากลุ่มโรงแรมกลุ่มโฮมสเตย์แล้วก็ท้องถิ่นทั้งหมดครับเชิญขึ้นมาประชุมกันที่
ครับ
สำนักงานททท.ครับ
ครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันเราก็เชิญผู้ประกอบการรายนี้มาด้วยครับผมครับ
ได้คุยเบื้องต้นไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นฮะ
สิ่งที่เราคุยเบื้องต้นกันนะครับที่ทราบมาจากชุมชนทราบมาจากเนี่ยคือจริงๆแล้วทางหน่วยงานทางทีมจัดเขามีปัญหากันเองอยู่แล้วครับไม่ใช่เกี่ยวกับพวกเราขณะเดียวกันสุดท้ายกลายเป็นว่า อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดกลายเป็นผู้รับบาปรับกรรมไปครับ
ดูเหมือนว่าเมื่อวันศุกร์ค่อนข้างวุ่นวายพอสมควรผมโทรไปถามนักวิ่งเทรลคนหนึ่งเขาก็บอกว่าก็ทำไมเกิดขึ้นระหว่างที่กำลังลงเรือไปก่อนเพราะถ้าเกิดช่วงระหว่างเดินทางออกมาจากกรุงเทพนะเขาก็อาจจะไม่มาแล้วอันนี้เนี่ยดูเหมือนว่าภาพการท่องเที่ยวเกิดขึ้นแล้วก็เสียหายกับเกาะช้างเต็มๆจะทำยังไงต่อฮะ
คือวันนี้ครับหลังจากที่เรานัดประชุมกันเนี่ยครับเราก็จะมีวางมาตรการเยียวยานะครับ นักวิ่งนักท่องเที่ยวทั้งหมดที่มานะครับว่าคือประมาณตั้งเกือบ 2,000 คนนะครับมันไม่ใช่จำนวนน้อยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนเราก็จะพยายามสร้างเพจขึ้นมานะครับสร้างไลน์ขึ้นมาเพื่อรับคำร้องเรียนตรงนี้ครับแล้วก็เราวันนี้เราจะเชิญผู้ประกอบการต่างๆนะครับมาขอความอนุเคราะห์จากเขาเรื่องการ
อืม อืม
refund เงินนะครับส่วนหนึ่งส่วนที่สองก็คือส่วนที่ถ้าโรงแรมไหนไม่สามารถ refund เราก็จะทำให้ ขยับเวลาการเข้าพักหรือมาเที่ยวเกาะช้างใหม่อีกรอบหนึ่งครับประมาณนี้ครับ
ครับเบื้องต้นเรื่องของการเยียวยานอกจากอย่างอื่นแล้วจะมีวางมาตรการระยะยาวเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในลักษณะนี้ยังไงเพิ่มไหมฮะเพราะดูเหมือนว่าครั้งนี้นักวิ่งเองก็บ่นค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
แน่นอนครับคือจริงๆแล้วอ่ะการที่จะเข้ามาในอำเภอเกาะช้างอำเภอเกาะช้างเป็นอีกอำเภอหนึ่งซึ่งอยู่ในพื้นที่ของเขตอุทยานนะครับ
อืม
การจะเข้ามาการทำอะไรเนี่ยเราต้องทราบธรรมชาติเรื่องนี้ดีอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งผู้จัดเองก็จัดมาตั้ง6 ครั้งแล้วนะครับเพราะเรื่องปัญหาเรื่องนี้ก็มีมาตลอดนะครับครั้งนี้ครั้งที่7ซึ่งเขาเองเขาก็เตือนแล้วว่ารีบทำเอกสารมาก่อนเนาะจะได้ทำอะไรให้เรียบร้อยได้เสร็จก่อนที่จะเข้าเขตอุทยาน
อืม
นะครับซึ่งถ้าเกิด ผู้ประกอบการเองนะ
อืม
มี จิตสำนึกที่ดีนิดนึงผมว่าทุกอย่างไม่น่าจะเกิดปัญหาแต่ขณะเดียวกันทางพื้นที่เองก็ไม่ได้ห้ามที่จะให้จัดนะครับเราพร้อมที่จะจัดแต่ว่าหลังจากจัดแล้วจะไปร้องเรียนจะไป
ครับ
มีปัญหาเรื่องด้านกฎหมายไงนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยเราได้ประชุมกันวันหลังจากที่มีเหตุแล้วเนี่ยก่อนที่จะเกิด การยกเลิกด้วยซ้ำไปเราเตรียมการคุยกันอยู่แล้วว่าถ้าเขาจะทำอะไรก็ต้องให้เขาทำไปก่อนเพราะว่ามันกระทบกับนักวิ่งซึ่งไม่ใช่เฉพาะแค่คนไทยอย่างเดียวมีชาวต่างชาติหลายๆประเทศเข้ามามีคำถามเข้ามาจากต่างประเทศซึ่งส่งเมลมาผมตอนนี้กำลังเรียบเรียงเหมือนกันครับว่าจะตอบเมลเขาว่ายังไงและอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเขาจะไม่มาเกาะช้างอีกแล้วนี่กับเกาะช้างเลยเป็นจำเลยครับจำเลยอย่างของสังคมอย่าง
อืม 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 โอ้ อืม
100% ทั้งที่เกาะช้างไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
อืม
นะครับมันเป็นแค่เอกชนรายเดียวที่มาทำก็เหมือนกับวลีที่ออกมาว่าไม่ขีดกั้นเดียวเผาเมืองทั้งเมืองเนี่ยครับที่เกิดขึ้นมาจริงๆครับเพราะครั้งนี้จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเราไม่ได้มีการที่เราจะขัดแย้งกับเขาหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ
ครับ อืม
เพียงแต่ว่าปัญหาของเขาเขาแก้ไม่ตกพอแก้ไม่ตกเขาเลยสร้าง
อืม
การยกเลิกครั้งนี้ขึ้นมาใครจะเข้ามาเกาะช้างใครจะมาจัดกิจกรรมเกาะช้างถ้ารู้เป็นพื้นที่อุทยานนะครับ
อืม อืม
ผมแนะนำเลยครับ ทำเรื่องมาก่อนได้เลยแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยผมเคยนำเรือ เรือสำราญเข้ามาในอำเภอเกาะช้างนะครับก่อนที่เขาจะไปทางพัทยาทางแหลมฉบังนะครับแวะแค่วันเดียวนะครับแวะกลางวันเฉยๆเนี่ยเรายังขออนุญาตนะครับแล้วก็ไปเสียค่าธรรมเนียมในการเข้าเขตอุทยานให้กับอุทยานแห่งชาติเลยครับซึ่งตรงนี้เรารู้กันอยู่แล้วน้องๆที่เขาทำเขาจัดเขาก็รู้อยู่แล้วครับ
อืม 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 อืม
ครับผม